ก็สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นข้าวข้าวหอมอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราก็จะมากินชาบูกันค่ะ เย้
เป็นชาบูอะไรคะ
นี่ค่ะ เป็นชาบูน้ำดำค่ะ
ไหนคะ ชาบูน้ำดำ
นี่ค่ะ
เต้ออันนี้
นี่อันนี้เป็นน้ำดำนะคะ
นี่
ค่ะ
โอเค
ร้อนมากเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นผักนะคะ มีเห็ด มีเป็นพวกไส้กรอกนะคะ มีหมู มีไข่นะคะ มีมาม่าด้วยนะคะ
อืม
ก็
อันดับแรกเราต้องทำไงคะ
น่าจะอร่อยนะคะ
เปิดฝาหม้อ
เปิดฝาหม้อ ชาบูน้ำดำค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วเราก็เอาอะไรใส่คะพี่ข้าว
ควันขโมงเลย เอาผักใส่ก่อน
ค่ะ เอาข้าวโพด แครอทใส่ลงไปก่อน ยกมาใกล้ๆก็ได้นะคะ อันนี้ให้คุณพ่อช่วยใช่ไหมคะ
กลัวน้ำกระเด็นใส่หน้าค่ะ
ยกไปใกล้ๆก็ได้ค่ะ ยกชามไปใกล้ๆค่ะ
ได้
เบาๆค่ะลูก เดี๋ยวกระเด็นใส่ร้อนนะคะ
ค่ะ
อ่า ใส่ไป ใส่กะหล่ำปี เพิ่มความหวาน ใส่ลงไปเลยค่ะ
นิดนึง
อ่า ใส่ผักอย่างอื่นบ้างค่ะ
ใส่เป็น กะหล่ำ <laughs> ใส่ผักอะไรนะคะ
เอาหักหักก่อนค่ะ
อ้าว ใส่ไปแล้ว
เอาไหมค่ะ ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
เวลาเราใส่ผัก เราก็ต้องหักมันนะคะ หัก ฉีกมัน เพื่อที่เราจะได้รับประทานง่ายๆ ถ้าสมมุติว่ามันยาวมากอะ มันก็จะรับประทานยากถูกไหมคะ อ่า ใส่ผักอย่างอื่นบ้างค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเป็นอันนี้น่าจะผักบุ้ง
อ่า คะน้าฮ่องกงค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าคะน้าฮ่องกงค่ะ ไม่ใช่ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งอยู่ทางข้างหน้าค่ะ
อันนี้
อ่า หักค่ะ
ตะเกียบมา
เดี๋ยวเอาตะเกียบกัน
อ่า เอาตะเกียบให้คุณพ่อช่วย
เพิ่มไหมคะ
อ่า ผักบุ้งค่ะ
ใส่ผักบุ้งนะคะ ชั่ว
ผักบุ้ง แล้วก็ต้นขึ้นช่าย
ใส่พร้อมกันเลย
ใส่ไปเลยค่ะ เอาขึ้นช่ายด้วยนะคะ
มีมันมีติดกันอยู่แล้วค่ะ
อืม ใส่ไป ต่อไปเราก็จะใส่ เห็ด เข็มทองกับเห็ดออรินจินะคะ
ไม่ทอ ใส่เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ให้คุณพ่อช่วยอยู่นะคะ คุณพ่อกำลังช่วยอยู่ คุณพ่อช่วยต้นข้าวอยู่นะคะ ใส่
เห็ดออรินจิ
เต็มหม้อเลยค่ะ ใช่
ใส่เห็ดออรินจินะคะ
ค่ะ ใครชอบกินเห็ดคะ อ่า โอเค
แค่นั้นก่อนก็ได้หรอก
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยเติมอีกก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ลูกชิ้น
ดูชิ้น
อ่า
ให้มันแบบว่ามีไม้เลยขอบมัน
ค่ะ ก็จะสะดวกนะคะ
ระวังหม้อร้อนนะ
จุ่มลงไปค่ะระวังหม้อนะคะ ชึบ วางไปค่ะ อ่า ลูกชิ้นใครชอบอะไรก็
ใส่ได้เลย
จัดหามาได้ตามที่ชอบเลยนะคะ อืม ชึบ ใส่ลงไป
ใส่จะไม่ได้ค่ะเหมือนพื้นที่จะเต็ม
เป็นไม้ๆก็สะดวกนะคะ เวลาจะรับประทานแล้วก็หยิบเป็นไม้ขึ้นมาเลยค่ะ
อยู่
ใครชอบอันไหนก็หยิบขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คุณพ่อ คุณพ่อกำลังตีไข่นะคะ ตีไข่
เต็มหม้อแล้วครับ
เต็มหม้อเลย รอเดือดนะคะ
เกือบล้นแล้วค่ะ
ใช่ ช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะออกไปรับประทานอาหารข้างนอกก็ค่อนข้างอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็
เราก็ซื้อมาทำ
ทำกินเองที่บ้านได้ค่ะ
รับประทานเองที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่น้ำจิ้มสุกี้เราก็ซื้อมานะคะ
อ้าวลืมเอาถ้วยน้ำจิ้มมา
แล้วแต่ชอบเลยนะคะ น้ำจิ้มใครชอบรสชาติเผ็ดหรือไม่เผ็ดยังไง เลือกซื้อได้ตาม
ก็เลือกตามสบายค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่ข้าวก็รอคุณพ่อตีไข่นะคะ ตีไข่แล้วค่ะ ตีไข่
อะไรดำๆอะไรดำๆอยู่ในนั้น
อืม อืมรู้สึกว่า
น่าจะได้แล้วมั้งคะคุณพ่อ โอเค อันนี้อะไรคะ โอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
เอาไม่เกี่ยวค่ะ
อันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวนะคะเซ็นเซอร์ค่ะ
โอเคค่ะ ปึ๊บ น่า น่ากินไหมคะ น่ากินมากค่ะ
ล้นแล้วค่ะจะล้นแล้วค่ะโอ้ my god
ทีนี้ส่วนเนื้อหมูเราค่อยมาใส่ที่หลังนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะใช้เป็นลวกเป็นต้มเอานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ ระหว่างที่เรากินพร้อมบรรยากาศ
ระหว่างที่รอให้มันเดือด
เราก็จะดู Netflix รอค่ะ
ค่ะ ไหนคะ Netflix
นี่ค่ะ หาหนังดูอยู่
ดื้อ
กันถ้วย
Netflix ตาดาน กลับมา
<laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ในช่วงเวลาที่เรารอ เราก็จะดู Netflix
ใช่ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็สามารถนำเนื้อหมูนะคะ มาลวกได้แล้วนะคะ ตามทุกคนชอบเลย ก็เดี๋ยวมาลวกกันเลยนะคะ นี่นะคะ ลงไปเลยค่ะ แป๊บเดียวจะสุกแล้วค่ะ
นี่นมของบำรุงของท่านยาย
ปล่อยไปเลยนะคะ
และก็ผมเอาของจำเป็นอย่างอื่นมาเผื่อ
โชว์สิคะ
นี่ค่ะ
สุกหรือยัง
ใกล้สุกแล้วค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย สุกแล้วค่ะ เอาใส่ชามก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ควัน
เยอะมากค่ะ
อู้ ถ้าทานตอนนี้ฟันคงหลุดแน่ๆ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปล่อย
ให้
มันเย็นสักนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมากินโชว์นะคะ เดี๋ยวตักอย่างอื่นรอด้วยนะคะ
โอเค ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บอก
ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้กินได้แล้วนะคะ เริ่มเย็นหน่อยแล้วนะ
อืม ฟินไหมคะ
มากค่ะ
อร่อยไหมคะ ต่อไป เราก็จะมาดูที่ลูกชิ้น แล้วน้องชอบกินอะไรต่อ พี่ข้าวชอบกินอะไรต่อคะ
เขาชอบ ต้องนี้ค่ะ
แล้วพี่ข้าวชอบกินอะไรคะ เห็ดเหรอคะ ไหน เห็ดอยู่ในหม้อ หยิบเห็ดโชว์เลยค่ะ ปึ๊บ ร้อนมาก พี่ข้าวสามารถกินน้ำจิ้มสุกี้ได้หรือยังคะ
บัญชาการให้กองทัพญี่ปุ่นอยู่ร่วมกับคนไทยให้ได้
ตอนนี้พี่ต้นข้าวก็ขออนุญาตขอตัวไปรับประทาน
ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมาก
แบบ ฟินๆก่อนนะคะ
ตอนต้นสงครามมีหลายเรื่อง
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ทางกองทัพญี่ปุ่นกับไทยไม่เข้าใจกัน ผมไม่รู้ว่า